ทุกคนมีคนเอารถไฟเก่ามาทิ้งที่จุดแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาบินโดรนใต้น้ำพิสูจน์กันไป ทุกคนตอนนี้โดรนของเราลงน้ำไปเรียบร้อยแล้วโอ้โหเต้าโดรนเก่งมากโอเคทุกคนพี่กูตื่นเต้นมากเขาบอกว่ามันมีรถไฟมีคนเอารถไฟเก่าที่เคยชนนะคะมาทิ้งตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูพิสูจน์กันนะว่าแอ่งน้ำแห่งนี้มันเป็นยังไงเฮ้ยทุกคนเห็นรางรถไฟไหม โอ้นี่มีเศษซากปรักหักพังอ่ะคือแบบว่าอุ้ยใต้น้ำนี้ขึ้นแรงมากทุกคน โอ้โอ้โอ้ว้าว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  มันเป็นเศษอะไรอ่ะ มันเป็นเศษรางรถไฟใช่ปะ ทุกคน เดี๋ยวเราลอง ให้โดรนขับเข้าไปใกล้ๆนะคะ มันเป็นเศษแบบเป็นเศษซากรางรถไฟหรือรถไฟเศษเหล็กที่มันเก่าที่มันอยู่กันมาเนิ่นนานมากทุกคน ทุกคนตื่นเต้นมาก โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดนใต้น้ำ <laughs> พี่ขับไปชนเลยทุกคนเฮ้ยหวังว่ามันจะไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะ นี่ไงเศษซากรถไฟที่เก่าโอเคตอนนี้นะมันเป็นการบินโดรนใต้น้ำที่ค้นพบรถไฟเก่าที่มันโดนเอามาทิ้งในน้ำสิบปีเขาบอกว่าวันนี้คืนดีเนี่ยเห็นมีผีรถไฟด้วยทุกคนเฮ้ยโอเคเดี๋ยวตอนนี้นะ อันนี้อะไรอ่ะ เป็นเหล็กเหรอคะ เฮ้ยทุกคน ถ้าเป็น mermaid ใต้นี่ก็คือต้องมาเล่นแล้วนะเจอจุดๆนี้ ทุกคนอันนี้เหมือนเป็นซากเหล็กที่เป็นสมอเรือหรือเปล่าพี่กุ๊กกุ๊กก็ไม่แน่ใจนะคะ หรือเป็นอันเศษซากรถไฟหรือว่าอะไรก็ไม่รู้สิโอเค <gasps> มุมกว้างเราเจอ ทุ <gasps> กคนนี่มันไม่ใช่รถไฟธรรมดาแต่มันคือ choo choo charles หรือรถไฟผีที่คนพูดถึงมันคือเจ้ารถไฟ choo choo charles ตัวนี้ เดี๋ยวนะโดนของเราจับแต่มันตายแล้วนี่ ทุกคนรถไฟ choo choo charles เนี่ยใครไม่รู้จักนะคะพี่กูเคยบินโดรนเจอมันแล้วนะมันคือรถไฟผีที่มีรูปร่างหน้าตาที่น่ากลัวมากมันเป็นรถไฟเขมือบอะที่แบบว่าปากฟันแหลมคมแล้วก็หน้าตาโหดมากเลยอะ รอบนี้เรามาบินโดรนเจอมันใต้น้ำคือเป็นอะไรที่แบบว่าตื่นเต้นเร้าใจมากว่ามันมาทำอะไรตรงนี้นะโอเคไปมาดูกันหรือว่ามันคนเอามาทิ้งดูหน้ามันชัดๆเดี๋ยวเราซูมเข้าไปดูอีกมุมนึง <gasps> นี่มันคือเศษซากหน้ามัน feel แบบโดนปราบอะมันโดนนักล่าทำร้ายไปแล้วอะทุกคน <gasps> หรือว่ามีนักล่าอยู่ที่นี่ ทุกคนอันนี้อาจจะมีนักล่าที่อยู่ที่นี่แล้วก็เลยคัด มันอะ เฮ้ยพี่กูก็ไม่รู้นะว่าประวัติมันเป็นยังไงอะใครรู้ก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราอะมาบินโดรนดูจุดมุมอื่นนะคะ อันนี้อะไรอะ มันเหมือนเป็นอันรถไฟอ่ะทุกคนพี่กุ๊กก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใต้ฐานรถไฟอ่ะ โอ้ย โอ้โห น่ากลัวมากใต้น้ำแห่งนี้นี่แหละนี่แหละเราทำถึงคือเรามาพิสูจน์ดูแล้วนะคะว่าตรงนี้นะมีรถไฟผี choo choo charles โดนมาทิ้งไม่ใช่รถไฟธรรมดานะทุกคนรอบหน้านะเราจะมาบินโดรนสถานที่ที่มีคนแจ้งเบาะแสว่าเจอ choo choo charles แบบตัวเป็นๆกัน